หนูรักพ่อนะ
รักอยู่แล้วลูกทุกคนรักหมดแหละเนี่ยเขามีลูกแล้วเขาก็ต้องรู้แล้วว่าความเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย
ครับจนวันนี้ได้ปรับความเข้าใจอะไรกันแล้วเรียบร้อยนะครับแต่ผมเชื่อว่าลึกๆแล้วเนี่ยก็คงอยากจะมีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่อยากจะบอกซึ่งกันและกันให้บูมบอกคุณพ่อก่อนก็ได้ครับ
ก็ ขอโทษที่ทำให้พ่อเสียใจ แล้วก็ ขอบคุณพี่ปอค่ะ ขอบคุณ หลวงตาสินทรัพย์ที่ทำให้มีวันนี้ทำให้ครอบครัวกลับมาเป็นเหมือนเดิม
อืม
ค่ะ
อือฮึ รักคุณพ่อไหมครับ
รักรักมาก
ปกติบอกรักกันไหมฮะ
บอกค่ะ บอกตลอดแต่ว่าไม่ได้บอกมาหกปี
เออน่ารัก
พอกลับมาบอกใหม่ก็จะเขินๆหน่อย
อ่าฮะ
แต่ก็ตอนนี้ก็บอกอยู่ใช่ไหมลูก
บอกอยู่ค่ะ
อ๋อ
ครับ
น่ารักมากบอกอีกสักทีได้ไหมบอกอีกสักทีได้ไหม
แล้วมีอยาก
ได้หนูรักพ่อนะ
ทำไมไม่กินยาคุม
ไม่โอ้เดี๋ยว
มีได้มีได้แล้วพ่อสามสิบแล้ว <laughs>
ละคร ครับ